สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาทดลอง ขับรถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ปั่นโรตารี่นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะคะ รถคันนี้จัดดาวได้นะคะ ดาวต่ำที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถแทรกเตอร์คันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่าน inbox Facebook หรือว่าช่อง YouTube ได้เลยนะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ หรือโทรมาเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ